สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ได้เดินทางมาเที่ยวงานวัดบางปิ้งนะคะ ทุกคนค่ะพี่น้องมาห้องงานวัดบางปิ้งนะมีหมอลำเมืองนำเด้อค่ะหมอลำฟรีซอดแจ้งพี่น้องค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะข้างหลังค่ะ แต่ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่สิเป็นย่างงานวัดก่อนว่ามีอย่างแน่อ่ะเดี๋ยวตามมามาชมกันนะคะ ทุกคนค่ะว่าในบรรยากาศภายในวัดมีอะไรบ้างค่ะ คนเยอะมากทุกคนเอามาดู เออ คือโอ้ดูค่ะ งานวัดบางปิ้งนะคะ ทุกคนค่ะเออ มีหมอลำมันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองนำเด้อพี่น้องเด้อฟรีเด้อค่ะ ซอดแจ้งจ้า คือคนคือเยอะมากทุกคนเยอะมากอ่าเดี๋ยวจะพามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะดู คือเยอะมาก ว้าว ตัวนี้ก็จะมีโซนของเล่นเด็กด้วยนะทุกคนนะดูค่ะ เที่ยวงานวัดกันนะทุกคนนะงานวัดบางปิ้งจ้า เนี่ยเอาดิ เออ มีของเล่นแบบเยอะมากค่ะทุกคนค่ะดู เออ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูต่อทุกคนว่ามีอะไรบ้างทุกคนค่ะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กนะคะ ทุกคนค่ะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ
ใครอยากจะติดผ้าป่าเอามาทางนี้ นะฮะใครอยากได้สิ่ง
เด็กๆเล่นกันค่ะทุกคนค่ะดูค่ะ
เป็นชื่อของความสุข
น้องที่เล่นเรือค่ะจับพวงมาลัยค่ะจับพวงมาลัย
นี่นะคะทุกคน โอ้งานวัดคือของเล่นเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะตัวนี้ก็จะเป็นบ้านของเล่นนะคะ
อยากไปข้างไหนหมุนพวงมาลัยไปข้างนั้นให้สุดนะคะ น้องที่เล่นเรือค่ะอยากเลี้ยวเรือไปข้างไหนนะคะหมุนพวงมาลัยไปให้สุดนะคะแล้วค่อยหมุนกลับค่ะ น้องที่จะเล่นเรือนะคะบอลน้ำสีขาวนะคะซื้อบัตรได้ที่หน้าบ่อบอลน้ำได้เลยนะคะ
ก็มา
ยังเล่นไม่ได้ไง คือเยอะมากทุกคน
ใครก็ไม่รู้ สงสัยจะเป็นกิ๊ก
คือแบบคือของเล่นแบบคืออลังการมากทุกคนค่ะ ครั้งแรกที่มาเที่ยวงานงานวัดบางปิ้งนะทุกคนนะเอามาดูกันค่ะ โอ้โหแบบคือของเล่นของเล่นเด็กก็เยอะนะคะทุกคนนะเออมีม้าหมุนด้วยนะคะเออ เอาสิคือคนคือคนเยอะมากทุกคนเยอะจริงๆค่ะ อ่ะโซนของเล่นก็จะหมดแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเด้อดูเด้อ ดูบรรยากาศภายในวัดทุกคนค่ะคือจำนวนผู้คนคือเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทำบุญนะทุกคนนะ ตรงนั้นตัวนี้ก็จะเป็นจุดไอ้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นจุดธูปเทียน
อ๋อ
ตรงนี้สวยงามมากเลยครับบรรยากาศ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมหาชัยอยู่มหาชัยนะฮะ
บรรยากาศภายในวัดเด้อ เอาเดี๋ยวเดินมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างทุกคนค่ะ
มาทำบุญด้วยนะครับแล้วก็ติด ติดผ้าป่า ห้าร้อยบาททำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาติดผ้าป่าร่วมต้น
ตัวนี้ก็เทพทันใจนะทุกคนนะ เทพทันใจ
สร้างกุศลด้วยกันเอาปัจจัยมาต่อทุนเอาทุนมาผูกกันนะ
เสียก็อาจจะเมาเลยนะตัวนี้ ก็เป็นจุดดอกบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะเข้ามาไหว้พระตรงจุดนี้นะทุกคนนะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาท่านพุทธมามกาชนคนใจบุญนะครับทุกท่านเลยนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชา เทียนนะทุกคนนะสีประจำวันเกิดนะดู
ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองจัดเลยนะครับจัดเลยนะ เอาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนเข้าไปถึงหัวใจของงานก่อน
จุดนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญเดี๋ยวเราเดินออกมาข้างนอกก่อนทุกคนเนี่ย
หัวใจของงานก็คือ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะทุกคนนะตัวนี้ก็จะเป็นแมงนะทุกคนนะ
ข้างใน เข้าไปข้างในเลย
ย่างแบบน่าทานน่าทานเลยทุกคนค่ะ
เสริมเจริญศรี ไอ้น่าจะเป็นผมด้วยนะครับ
โอ้น่าทานมากทุกคน
โอ้ยอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้เป็นนะฮะคงอีกไม่นานนะ เพราะขยันซื้อลอตเตอรี่อยู่ อาสาธุอายุมั่นขวัญยืนลูกเรียนเก่งๆ อย่าอย่าถึงจุดหมาย ไปให้ถึงจุดหมายได้เป็นนายอำเภอได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นกำนันได้เป็นสจได้เป็นสค ได้เป็นนายกเทศ นะ วางเรียงรายไว้เราอยากให้ท่านมีความสุขมีความสนุกในการทำบุญนะครับบุญเป็นชื่อของความสุขทำบุญให้สนุกครับในงานประจำปีวัดบางปิ้ง เรียกเรื่องดีๆนะ แต่ลูกน้ำผมอ่านไม่เห็นผมอ่านไม่เห็น ตาฝาดเพื่อนเขาต้องได้ยินแล้วนะแต่ถ้าจะให้ประกาศหาเพื่อนได้ยินไม่ยอมอ่านไม่ได้ อ่าคุณนี่คือเสียหัวย่างนะ อะไรนะบ้านใหม่สนามชัยโอเคขอบคุณนะแล้วนี่คนที่ไหน อำนาจเจริญนะ วันนี้พี่น้องอีสานมากันเยอะเพราะอะไรพี่สาวที่ไหนเนี่ยคนใจบุญคนที่ไหน คนคนของบ้าน ขอบคุณอาจารย์ที่ขออนุญาต นะคุณเอ๋
อู้เลิศมากร้านข้าวหลามอลังการมากทุกคน
นะให้กับหลวงพ่อปู่
นะดูคนเข้าแถวค่ะทุกคนดูคนเข้าแถวแบบนี้คือเยอะมาก อลังการมากอู้ยาว คือขายดีมากค่ะ